สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวในการแก้ปัญหา กลิ่นน้ำมันเบนซินเหม็นในห้องเครื่อง แล้วก็เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากนะครับ รถที่เป็นแบบในวันนี้คือ Toyota อัลติส นะครับ ตามมาเลยครับผม ครับ วันนี้ ผมได้รับรถจาก เอฟ ซี นะครับ ให้มาตรวจเช็คว่า เหม็นเหม็นกลิ่นน้ำมันเบนซินเหม็นเหม็น <laughs> เหม็นมากเลยนะครับ อ พอเราถอดฝาครอบ ฝาครอบวาล์วหรือ cover ที่อยู่บนฝาครอบวาล์วออกมานะครับ ผมก็ตกใจนะครับ เพราะว่า คราบของ น้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันเบนซินเนี่ย เลอะไปหมดเลยนะครับ อันนี้สุ่มเสี่ยงอันตรายมาก สุ่มเสี่ยงกับไฟไหม้มากเลยนะครับ ผมเคยจะทำ รีวิวในการ ค้นหานะครับว่า มี Toyota Camry เอ ซี วี สามสิบ นะครับ รถไฟไหม้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผม สงสัยแต่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ เดี๋ยวเราว่าเป็นเป็นเรื่องๆกันนะ ไอ้คัน เอ ซี วี สามสิบ เรามี เรามีสิ่งที่จะต้องคุยกันนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ผมวิเคราะห์งานอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกำลังทำเป็นคลิปนะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า สาเหตุมาจากอะไรกันแน่นะครับ ซึ่ง รถ คันที่ Toyota อัลติส เนี่ย กลิ่นน้ำมันเบนซินเนี่ยมันมันเหม็นมากนะครับ เนื่องจากว่าตัวของอุปกรณ์เนี่ยมันเสื่อมสภาพนะครับ พวกซีลโอริงต่างๆเนี่ยมันเสื่อมมันแข็งตัวนะ มันทำให้การ กักเก็บ กัก น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ทำได้ยากลำบากนะทำให้มีการรั่วซึม อย่าลืมนะครับว่าตอนที่เครื่องยนต์ สตาร์ทก่อนสตาร์ทรถเราบิด เราบิด กุญแจไป on เตรียมตัวที่สตาร์ทรถเนี่ย ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีการปั๊มน้ำมัน มารอที่รางหัวฉีดแล้วก็มาลงที่ตัว หัวฉีดนะครับ เมื่อ เมื่อเราบิดสตาร์ทเนี่ย ตัวปั๊ม มันก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนิดนึงนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันจะทำงานประมาณสามวินาทีนะฮะแล้วก็หยุดการทำงานนะครับ มันป้องกัน หลายอย่างนะครับ ไม่ให้ ความเสียหายเกิดขึ้นกับอุปกรณ์อะไรนะครับ คือเหมือนกับว่าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงมันจะวิ่งมานะครับ แต่พอเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีระบบของเขานะครับ ออกจากกล่อง อี ซี ยู เพื่อจะทำให้ตัวปั๊มติ๊กทำงานตลอดเวลาในขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องนะครับ เมื่อ แรงดัน ของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย มันจะสูงขึ้นนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องมันจะมีการคุมโดยตัว regulator นะครับ เมื่อมีการเพิ่มแรงดันสูงขึ้นเนี่ย ถ้าซีล หรือว่าโอริงของเราเสื่อมสภาพคันนี้เห็นไหมครับ มีการเปื่อยยุ่ยขาดเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะกั้น ไม่ให้น้ำมันเบนซินเล็ดลอดออกจาก รางหัวฉีดหรือว่าแป๊บหัวฉีดนะครับ มันก็จะเล็ดลอดออกไปนะทำให้เราได้กลิ่นน้ำมันเหม็นๆนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ไม่เพียงแต่ว่ากลิ่นมันจะเหม็นนะครับ ถ้าเกิดมีประกายไฟมันก็จะมีการ จุดติดของเชื้อเพลิงได้นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมเป็นห่วงทุกท่านนะครับ ฉะนั้นทุกท่านก็ต้องเป็นห่วงรถของทุกท่านด้วยนะฮะ เวลาสตาร์ทรถก็หมั่นดูด้วยนะครับว่ามันมีกลิ่นหรือว่ามันมีน้ำมันอะไรรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นก็ต้องตรวจตาเช็คก่อนเบื้องต้นนะครับ รถคันนี้เนี่ยซีล ตัวโอริงนะ โอริง ของหัวฉีดเนี่ยมันเสื่อมสภาพมากเลยนะ คือมันลีบแบนแล้วก็มีการ มีการ ขาดของตัวโอริงนะครับ แน่นอนการขาดของโอริงมันก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ให้เล็ดลอดออกไปสู่ภายนอกได้นะครับ อันนี้อันนี้สำคัญมากเลยอันตรายด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย มันเปลืองนะมันเปลืองน้ำมันด้วยนะแล้วความสิ้นเปลืองของ เชื้อเพลิงเนี่ยมันไม่ใช่จบแค่นี้นะ มันจะทำให้อุปกรณ์ข้างเคียงเนี่ยเสื่อมตามสภาพไปด้วย น้ำมันเชื้อเพลิงหยดลงไปตรงท่อน้ำ นะ มันก็จะทำให้ท่อน้ำเนี่ย ซึ่งมีคุณสมบัติ ดีกับน้ำแต่ไม่ไม่ดีกับน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้า น้ำมันเชื้อเพลิงหยดลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ยางหรือว่าท่อยางเนี่ย บวมแล้วก็เสียหายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จัดการเปลี่ยน ตัว โอริง หัวฉีดนะครับ และทำการล้างก่อนเปลี่ยนก็ทำการเทสล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และทำการ ใส่เข้าไปในเครื่องเพื่อจะทำการเทสสตาร์ททดสอบกันอีกที นี่คือ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะที่ผม ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนี่ยตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือตัวโอริงของหัวฉีดนะครับ เวลามัน เสื่อมสภาพเนี่ยมันจะมีการบวม มีการฉีก มีการขาด หรือว่า มีการแบบ ลีบตัวของตัวยางนะครับเมื่อมันมีมีการลีบตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไป เข้าไปในตัวของรางหัวฉีดแล้วทำให้มันฟิตทำให้ตัวของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไม่สามารถเล็ดลอดออกไปภายนอกได้นะครับผม สิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลา ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เเราต้องใช้น้ำ นะน้ำน้ำธรรมดานี่ครับราดลงไปตรงที่มันรั่วซึมนะฮะก่อนที่จะใช้น้ำแฟบล้างนะครับไม่ให้มันเกิด ตัวของกลิ่น น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเพราะว่าตอนเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะเกิดประกายไฟที่ตัวไดสตาร์ทนะครับห่างจากรางหัวฉีดลงมาเนี่ย ประมาณสามสิบเซนเนี่ยมันก็จะเป็นที่อยู่ของตัวไดสตาร์ทนะฮะไดสตาร์ทเนี่ย เราก็ต้องเช็คดูให้ดีนะอย่าให้มันมีประกายไฟแลบอะไรออกมาเวลาสตาร์ทเครื่องนะเพราะว่าตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะใช้แอมป์สูงมากนะครับ เมื่อเกิดประกายไฟรวมทั้งมีน้ำมันเชื้อเพลิงที่รั่วไหลออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดการลุกไหม้ได้นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะก่อนทำการสตาร์ทก็จะต้องเอาน้ำราดนะฮะแต่อย่าราดตอนที่ยังไม่ใส่หัวฉีดนะครับเดี๋ยวน้ำเข้าไปในห้องเผาห้องเผาไหม้อีกนะฮะคราวนี้เรามันจะกลายเป็นหนังอินเดียนะมันไม่ใช่หนัง ตอนเดียวจบนะมันจะเป็นหนัง หลายภาคเลยนะฮะวิ่งผ่านเขาสามลูกนะฮะยังไม่จบ เนื้อเรื่องเลยนะฮะฉะนั้นเวลาราดก็ควรจะใส่อุปกรณ์ให้แน่นหนานะฮะแล้วก็ราดน้ำเปล่าเข้าไปแล้วก็ใช้ลมเป่าให้แห้งนะครับผม เมื่อครับหลังจากนั้นก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ warm warm มันไปเรื่อยๆนะแล้วก็เปิดแอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเช็ครอยรั่วอีกทีนะครับก่อนที่เราจะมีการ เอาไป test ทดสอบนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับอยากให้ผมอธิบายตรงจุดไหนก็ เขียนเข้ามานะครับผมเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะฮะบางคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ตอบนะครับบางคอมเมนต์ผม อาจจะตอบแบบขำๆอะไรสนุกๆนะฮะอันนั้นก็คือ เราอยากจะ สื่อสารกับ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ก็อย่าโกรธกันนะครับ ยังไง เพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามหรือกด Subscribe นะฮะรบกวนนิดหนึ่งนะกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะฮะกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนข่าวสารหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ก็เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคลิปนี้ กราบลาแล้วครับสวัสดีครับผม